ทุกคนครับวันนี้ มาถึงปุ๊บ ฝนตกพอดีนะฮะผมอยู่ที่เรือนไทยของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่ กำแพงเพชรนะครับพอดีว่า เห็นว่ากำลังจะครบรอบสามสิบสองปีของแม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับ ก็เลยอยากจะมาไหว้ แม่ผึ้งที่ศาลเรือนไทยตรงนี้นะฮะ ขับมาก็ยังไม่มีฝนนะครับพอมาถึงจอดปุ๊บฝนตกปั๊บเลยนะฮะก็เลยเนี่ยเข้ามาอยู่ใน เป็นเรือนไทยของแม่ผึ้งนะครับ เคยมาฮะเคยมา สิบกว่าปีแล้วเราไม่ได้เคยไม่เรายังไม่เคยมาที่นี่อีกเลย นะครับมาก็บรรยากาศเงียบๆนะครับก็ตรงนี้เขาบอกว่า ไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวงจุดธูปหนึ่งดอกพวงมาลัยหนึ่งพวงนะฮะแต่พอดีผมก็เตรียมธูปมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เอาดอกไม้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ร่วมทำบุญไป มาพร้อมสายฝนจริงๆ คือในช่วงนี้นะฮะ ในช่วงครบรอบอ วันตายของแม่ผึ้งเนี่ย ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะ ไปร่วม พิธีหรือว่าร่วมทำบุญกันที่วัด ทับกระดานที่สุพรรณนะครับเพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้ก็จะมีงานเป็นงานประจำปีด้วย นะครับตรงนั้นคนเยอะแน่นอนแต่ตรงเนี้ยนะครับ ขนาดวันนี้เองมาเนี่ยก็ยังเงียบๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมไหว้ก่อนไหว้ขอแม่ผึ้งก่อนนะครับ โอ้ตกใจ ตกใจ ฮะ อ่ะสาธุนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวผม สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเดี๋ยวผม ดูไปด้วยกันละกันเพราะว่าผมผมมาที่เนี่ยมันเกือบสิบเป็นสิบปีแล้วครับ อ่ามาดูว่าปัจจุบันตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีอ่าหุ่นของแม่ผึ้งนะครับชุดสีฟ้า นะครับแต่ที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับ นี่คือ อัฐิส่วนหนึ่งของแม่ผึ้ง นะครับ อยู่ที่นี่ด้วย ด้านรอบอ่ารอบๆนี้นะฮะก็จะมีอ่า รูปนะครับ นี่น่าจะเป็นของที่มีคนนำมาให้แม่ นะฮะเป็นเครื่องสำอาง รองเท้าสีแดงนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ย เงียบนะฮะเงียบขนาดวันนี้เป็นวันหยุดนะผมมาเนี่ยเป็นเป็นวันเสาร์ นะครับแล้วก็ ถามว่า เวลาเรามาก็คือพอพอไม่มีคนเนี่ยอ่าเราก็ไม่รู้จะไปถามใครนะฮะก็จะมีบ้านบ้านบ้านเนี่ยอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นหลังนึงนะฮะด้านหลังนี่ก็จะมองไม่เห็นใครเลยนะครับเอาเป็นว่า ใคร นะฮะศรัทธาหรือว่าเป็นแฟนเพลงของแม่ผึ้งนะครับอยากจะมาไหว้แม่ผึ้งอยากจะมาชมบ้านไทยของแม่ผึ้งก็มาได้นะฮะ search ใน Google นะครับที่กำแพงเพชรเนี่ยก็น่าจะเจอ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นก็จะมี ก็จะเป็นรูปนะฮะเป็นรูปเป็นรูปของแม่ผึ้งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะใส่ชุดไทย นะครับ อ่าด้านหน้าเนี่ย <laughs> มีเซียมซียักษ์อยู่หนึ่งสองสาม นะครับสาธุเดี๋ยวผมลองดูด้านนี้นะฮะ อ่าด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้ก็จะเป็น รูปภาพของแม่ผึ้งนะครับแล้วก็เป็นเรือนไทย นะครับแล้วก็อ่า ก็จะมีชุดน่าจะเป็นอ่าของ เอฟ ซี ของแม่นะครับแฟนเพลงของแม่นะครับ รูปนี้สวยมากเลยนะครับ อืมรูปสุดท้ายแม่สวยมากนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนเพลงของแม่ผึ้งเนี่ย ยังไงก็ต้อง ก็ต้องลองมาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับมาชมบรรยากาศอ่าบรรยากาศสงบสงบ เงียบๆนะครับเรือนไทยแม่ผึ้งพุ่มพวงที่นี่อ่ะไหนๆมาวันนี้แล้วนะครับนอกจากอ่าส่วนตัวแล้วก็เป็นแฟนเพลงของแม่ผึ้งอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังเปิดเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงใน playlist ในรถนะที่บ้านก็ยังฟังเพลงแม่ผึ้งอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็ จังหวะมันพอดีกับช่วงนี้ที่จะครบรอบวันเสียชีวิตนะครับของแม่ผึ้งพุ่มพวงวันที่สิบสามมิถุนายนนี้วันนี้ก็เลย นอกจากพามาชมสถานที่แล้วเช่นเคย นะฮะเห็นแล้วนะฮะว่ามีเซียมซียักษ์อยู่ข้างหน้า เดี๋ยว เรามาขอพรขอโชคกับแม่ผึ้งนะครับรวมอธิษฐานจิตนะฮะ ขอโชคกับแม่ผึ้งกันนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปก่อนวันที่อ่าวันที่สิบ สิบสามซึ่งเป็นวันครบรอบนะครับอ่ะ ใครเห็นคลิปตรงนี้เห็นเลขที่เราจะเสี่ยงที่ผมจะเสี่ยงให้วันนี้อยากจะ ไปตรงไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเอาเป็น ซี เอ็ม ซี แล้วกันด้านหน้านะฮะ ไป ซี เอ็ม ซี ด้านหน้าเลยแล้วกัน อ่า กระบอกใหญ่ อ่ะกระบอกใหญ่แล้วกัน กระบอกใหญ่แล้วกันนะฮะกระบอกนี้ไม่หนักเท่าไหร่โอเค นะครับ ย้อนย้อนแสงไหมหรือว่าจะอย่างนี้ อ่ะเอาตรงเอาต่อหน้าตรงตรงหน้าแล้วกันตรงหน้าแล้วกัน อ่ะไหนๆมาแล้วนะครับทุกคนวันนี้จะ เสี่ยงเสี่ยงไปให้ ใครเห็น คลิปนี้ เห็นเลขที่จะหล่นมาจากตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีไม่ว่าจะไปตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับ อธิษฐานขอพรนะคะแม่ผึ้งจ๋าวันนี้มาไกลนะครับมาหาแม่ผึ้งถึง กำแพงเพชรนะครับ ก็ขอโชคเอาไปฝาก แฟนๆช่อง The Gang Variety นะครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ซึ่งจะใกล้วันครบรอบ การจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับมาขอโชคถึงเรือนไทยบ้างหาที่กำแพงเพชรขอให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนะครับขอให้ทุกคนที่เห็นเลขนี้ มีโชคร่วมกัน อ่ะ อันนี้หล่นก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้ นะครับ อ่ะทุกคนตามนี้นะครับ ไม้นี้หล่นก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยไม้นี้นะครับ นะครับ ชัดเจนเนาะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเก็บรูปไปให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้นำพามาถึงบ้านเรือนไทยของแม่ผึ้งพุ่มพวง นะครับก็ ด้วยต้องบอกว่าเราก็เป็นแฟนเพลงของแม่ผึ้งมาขอพรแม่ผึ้ง นะฮะหวังว่าแม่ผึ้งจะให้โชคกับ คนที่ติดตามช่องของ The Gang Variety นะครับวันนี้ตอนพิเศษนะครับ ส่วนเดี๋ยวถ้าใครมีโชคร่วมกันแล้ว อยากจะแก้บนหรือจะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฝนหยุดก่อนนะถ้าเก็บภาพบางส่วนที่หยุดนอกเหนือจากตรงนี้ เก็บได้เราจะเก็บไปฝากแต่ตอนนี้ด้านนอกฝนตกมากนะครับอยากให้ทุกคนนะ อธิษฐานดูนะครับก็ถ้ามีโชคจากเลขจากตรงนี้นะ ก็ ให้มา เยี่ยมชม ถึงที่นี่เลย นะครับวันนี้คลิปสั้นๆนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ